โหระพากิ่งแก่ๆนะคะ แต่รากตรึมแบบนี้เนี่ยทำได้ง่ายๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มีหลายๆคนนะคะ บอกว่าอยากจะชำแบบว่าต้นยาวๆกิ่งแก่ๆเนี่ยชำได้หรือเปล่าสำหรับโหระพานะคะชำได้ค่ะ แต่ก็มีเทคนิคนิดนึงนะคะ วันนี้เนี่ยดาวจะเด็ด โหระพาแบบว่าแก่ๆนะคะ กิ่งแก่ๆยาวๆเลยไปชำให้ดูกันค่ะ อันนี้ดาวก็เด็ดกิ่งแบบว่ายาวๆแบบว่ามีดอกกันไปเลยนะคะ กิ่งแก่ๆยาวๆแบบนี้เลย เดี๋ยวมาดูเคล็ดลับสำหรับการชำกิ่งแบบนี้กันค่ะ สำหรับอุปกรณ์ที่เราใช้นะคะ ขวดน้ำ ถุงพลาสติก แมสที่ยังไม่ได้ใช้นะคะ มีดหรือกรรไกร เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราตัด ขวดพลาสติกก่อนค่ะ ตัดแบบ นี่ฝาไม่เอา แบบนี้ นี่ สำหรับแมสนะคะ ก็เอาสายออกไม่ใช้สายค่ะ เอาตรงแกนตรงนี้ออกนะคะ ไม่ใช้ นี่ เอาแค่นี้ค่ะ สำหรับกิ่งโหระพานะคะ ที่เราตัดมาหรือว่าซื้อมาจากตลาดเนี่ย บางทีใบอ่ะก็โดนเด็ดไปนะ บางทีแม่ก็เด็ดเอาไปกินหรืออะไรเนี่ยแบบนี้นะคะ แต่วิธีที่เราทำวันนี้เนี่ยก็คือเดี๋ยวเราจะไม่ได้เด็ดใบนะ เอาใบไว้เยอะๆอย่างนี้เลย พอปลูกมีรากนะคะ เอาไปปลูกลงดินเนี่ย จะได้แบบว่ารากตรึมๆกันเลยนะคะ เก็บกินได้เลยค่ะ ไม่ต้องรอแตกใหม่เลยนะ เอาแบบอย่างนี้เลย ก็ตัดค่ะ ตัดส่วน ที่เราเด็ดมานะคะ ให้แผลแบบว่า ไม่ช้ำ นี่ อ่า เสร็จแล้วเอาใบเนี่ยส่วนล่างออกให้หมด เราใช้มีดนะคะ เพื่อที่บางทีเราดึงอะมันจะเป็นแบบว่าแผลยาวค่ะ ใช้มีดตัดไปเลย นี่ กิ่งที่หนึ่งนะคะ ให้เป็นโล่งๆแบบนี้ อืม นี่ เรียบร้อยค่ะแบบนี้นะคะ พอเสร็จเรียบร้อยแบบนี้เราก็จะเอาแมสที่เราเตรียมไว้ค่ะ พับนะคะ ประมาณสักสามทบ เสร็จแล้วจับเนี่ยค่ะ รวบ ให้ก้านเท่ากัน เสร็จแล้วใช้แมสที่เราพับทบไว้เนี่ย มัดค่ะ จับรวบแบบนี้นะ ให้แน่นๆเลย นี่ พอรวบแบบนี้เสร็จ ใส่ลงไปในนี้ อัดลงไปค่ะให้แน่น นี่แบบนี้นะคะ อัดให้แน่นเลย นี่ แบบนี้นะคะ หลังจากเตรียมกิ่งเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ดาวก็จะเอาน้ำใส่ค่ะ ใส่ลงไปในขวด ที่เราตัดไว้นะคะ ทีนี้เอาเนี่ยค่ะ กิ่งที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปแช่ไว้แบบนี้ เรียบร้อย บางคนบอกว่าแช่ทำแบบนี้แหละ แล้วทำไมมันเหี่ยว ช่วงนี้ถ้าอากาศมันแห้งนะคะ ส่วนโดนเนี่ยก็คือใบเขาเยอะมากเลย มันก็จะคายน้ำค่ะ ทำให้เหี่ยวได้ง่ายนะคะ นี่ตัวช่วยเราถุง ตัวถุงเนี่ยดาวไม่ได้แบบว่านั่นเลยนะ ดาวจะเจาะรูนิดเดียว เพื่อให้เขาได้คายน้ำได้บ้างนะคะ ไม่ใช่แบบว่าแน่นสนิทเลย เพราะว่าถ้าแน่นสนิทเลย ถ้าเจออากาศร้อนๆเนี่ย อาจจะทำให้ใบเหลืองและร่วงได้ค่ะ อันนี้ก็ครอบไว้ ครอบปุ๊บ เอาหนังกระติกมัดค่ะ พอครอบแบบนี้นะคะ เอาหนังกระติกลงไปรัด ส่วนนี้ แบบนี้นะคะ นี่ รัดแบบนี้ เราก็จะครอบและรัดแบบนี้นะคะ ประมาณสองวันค่ะ พอสองวันแล้วเปิดออกเลยไม่ต้องรัดอีกแล้วนะคะ ก็ไว้แบบที่ร่มๆเลยค่ะ แค่นี้เองเดี๋ยวดาวจะให้ดูที่เราทำไว้นะคะ และนี่ก็คือที่ดาวทำไว้ผ่านไปเจ็ดวันนะคะ ดูรากนะ ไม่ได้ใช้น้ำยาเร่งรากใดๆทั้งสิ้นค่ะ รากยาวมาก ดู ใบก็ยัง เขียวหนาไม่มีร่วงเลยค่ะ อันนี้เป็นกิ่งที่แบบว่าแก่ๆนะ ที่เราเอามาทำการชำค่ะ ดูรากนะคะ นี่ และนี่นะคะก็เป็นสำหรับเคล็ดลับนะคะ ในการชำกิ่งโหระพาแก่ๆค่ะ ให้รากเยอะตรึมนะคะ วิธีนี้เนี่ยขอบอกว่าเราสามารถที่จะเอาไปตั้งโชว์ได้นะ นี่ พอมีรากแล้วเนี่ยเขาก็จะไม่เหี่ยวแน่นอนค่ะ เพราะว่ารากเขาดูดอาหารดูดน้ำนะคะ ขึ้นมาเลี้ยงที่ใบแล้ว แล้วก็เราก็สามารถเอาไปลงดินได้ ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีนี้เนี่ยไปลองทำตามกันดูนะคะ จะได้มีโหระพาเอาไว้กินข้าวกันค่ะ ไม่ต้องไปซื้อจากตลาดนะ ก็ลองทำตามกันดู สวัสดีค่ะ